ความรักที่ยืนยันไว้ด้วยพิธีหมั้น เต้ ภิรมย์ภักดีต้อนรับสะใภ้ใหม่ มายด์ ลภัสลัลที่ก้าวเข้าสู่ครอบครัว เต้ ภิรมย์ภักดีพี่ชายของนักแสดงชื่อดังต๊อด ภิรมย์ภักดี ซึ่งเพิ่งแต่งงานกับนางเอกสาวนุ่นวรนุชเมื่อไม่นานมานี้วันนี้ 3 พฤศจิกายน ได้โพสต์ภาพต้อนรับสะใภ้ใหม่ มายด์ ลภัสลัลหลังจากเธอแต่งงานกับพาย สุนิษฐ์ ภิรมย์ภักดีหลังจากคบหากันมา 8 ปี ภาพที่โพสต์แสดงถึงความรักและความอบอุ่นของครอบครัวภิรมย์ภักดีที่ต้อนรับสะใภ้ใหม่ เข้ามาในครอบครัวพร้อมกับคำบรรยายว่า Welcome to the Family JA ซึ่งสะท้อนถึงความสุขและความภาคภูมิใจของครอบครัวในการต้อนรับสมาชิกใหม่ ความสัมพันธ์ระหว่างมายด์ ลภัสลัลและพาย สุนิษฐ์มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 8 ปีทั้งคู่ได้คบหากันมาตั้งแต่ยังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยผ่านการทำงานร่วมกันและสุดท้ายก็ตัดสินใจเข้าสู่พิธีหมั้นในวันนี้การแต่งงานของทั้งคู่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและแฟนๆอย่างมาก พร้อมกับภาพพรีเวดดิ้งสวยงามของทั้งคู่ที่ได้รับการชื่นชมอย่างแพร่หลาย หลังจากพิธีหมั้นมายด์ ลภัสลัลกลายเป็นที่พูดถึงอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ ทั้งในการเป็นสะใภ้ใหม่ของครอบครัวภิรมย์ภักดี และการเข้ามาสู่ตระกูลนักธุรกิจชื่อดังของประเทศที่มีกิจการในเครื่องดื่มผู้คน จึงอวยพรให้กับคู่รักนี้ทั้งสองคนจะมีความสุขความรักและความสมบูรณ์แบบในชีวิตคู่พร้อมกับความรอคอยในการชมงานแต่งงานที่คาดว่าจะมีภาพและรายละเอียดสุดหรูอัจฉริยะ แต่ที่น่าสนใจคือการเข้าสู่ตระกูลภิรมย์ภักดี ซึ่งเป็นตระกูลนักธุรกิจชื่อดังจะมีผลต่ออุตสาหกรรมและการงานของมายด์ ลภัสลัลอย่างไร จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอันเต็มไปด้วยความโฉบเฉี่ยวในวงการบันเทิง หรือจะเป็นการเติบโตในฐานะนักธุรกิจ อนาคตของสะใภ้ใหม่นี้ยังคงเต็มไปด้วยความหวังและความคาดหวังขอให้ทั้งคู่มีความสุขและความรักกันอย่างยั่งยืน